ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาของมังงะนะครับ จะไม่ค่อยตรงกับนิยายสักเท่าไหร่เพราะว่าผมทำการแปลเอง มันอาจจะ แปลออกมาแล้วเนื้อหาไม่ตรงกับนิยายต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ โจหยวน เขาได้มุ่งหน้ามายังหอคอยรับภารกิจ เพื่อต้อนรับการกลับมาของเหยาเหยา แล้ว พี่เหยาเหยาของข้าน่ะ นางอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่พี่โจหยวน ดูเหมือนว่า ผู้คนที่มาเฝ้ารอในครั้งนี้ จะมากมายจริงๆเลยแฮะ อย่างไรก็ตามนะ พี่โจหยวน คือว่าข้าน่ะ มีอะไรอยากจะบอกกับท่านหน่อย ท่านรู้ไหมว่าคนที่มากับพี่สาวคนโตนอกจากเยเกอร์แล้วน่ะ จะมีใครอีก เออ แล้วคนผู้นั้นน่ะ คือใครกันล่ะ นั่นนั่น นั่นยังไงล่ะ นั่นไง เขานั่นแหละ เอ๊ะ เขาอย่างนั้นเหรอ ใครกันเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีชายคนหนึ่งกำลังเดินทางมาอยู่ ที่เราเห็นอยู่นี้สว่างสว่าง มันคืออะไรกันเหรอ และชายผู้นี้ เขาคือนักบุญศักดิ์สิทธิ์ ฉูชิง <laughs> สุดยอดครับผม คนที่เก่งที่สุด กลายเป็นโล้นไซตามะของเมืองจีนนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าแต่ ทำไมเขา ถึงได้หัวล้านล่ะ เออ นี่ ปรากฏว่า พี่ฉูชิงคนนั้นน่ะ เป็นคนที่ หัวโล้นอย่างนั้นเหรอ เออ คือว่าข้านะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่หรอกนะ แต่ที่ได้ยินมา นั่นจะเป็นเพราะการฝึกของเขาละมั้ง <laughs> แต่ว่ามันก็เกินคาดจริงๆแหละ ฮะฮะฮะชิว เอ๊ะ พี่ชูชิง ท่านน่ะ สบายดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่จามนิดหน่อยนะ ภารกิจในครั้งนี้เนี่ย ต้องขอบคุณแม่นางโจเสี่ยวเทียนอย่างมากเลยเนี่ย แต่ว่านะ เยเกอร์ ทำไมเจ้า ถึงถูกไล่ต้อนอย่างง่ายดายอย่างนั้นล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่านาง แอบไปขโมยสมบัติมาก่อน เกรงว่าพวกเรานะ จะรับมือกับทั้ง นักบุญศักดิ์สิทธิ์จากวังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ อีกอย่างนะ ยังมีจากพวกหุบเขาวิญญาณอีก เฮ้ย <laughs> นี่พี่ซู ที่จริงนะ แผนการนี้นะข้าเป็นคนวางไว้กับนางแบบลับๆเอง อีกอย่างพวกเราก็กลับมาอย่างปลอดภัยนี่ พี่ชูชิง <laughs> จริงเหรอเยเกอร์ แต่ข้านะ ไม่เห็นนาง คุยอะไรกับเจ้าเลยนะ <laughs> ดูเหมือนว่า โจหยวนของเรานั้น เขาจะได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง นี่ พี่เหยาเหยา ข้ามาแล้ว ข้าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เสียงนี่มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย มันไม่ธรรมดาเลยแฮะ และแล้ว วินาทีเปิดตัวเหยาเหยาของเราก็มาถึง เธอได้เดินมาพร้อมกับ ทันทัน สัตว์อสูรคู่ใจของเธอ เฮ้ย ดูเหมือนว่าพวกนางนะ จะรู้จักกันสินะ ว่าแต่นะ เยเกอร์ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย เป็นใครกันนะ พี่เหยาเหยา ท่านเป็นไงบ้าง เฮ้ย เจ้าเด็กนั่นน่ะเหรอ เจ้าเด็กนั่น พูดเหมือนเราข้าละงุดหงิด เจ้านั่นก็คือศิษย์ใหม่โจหยวน ที่ข้านะ พูดให้ท่านฟังยังไงล่ะ เจ้าเด็กคนนี้นะ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี เขาก็กลายเป็นศิษย์เข็มขัดม่วง เขาน่าจะเป็นคนเดียวแล้วแหละในสำนักของเรา ที่เป็นศิษย์เข็มขัดม่วงได้เร็วขนาดนี้ อีกอย่างนะพี่ชูชิง เจ้าหนูเนี่ย มีพรสวรรค์มากเลยแหละ ข้าเกรงว่าอีกไม่นาน ฝีมือของเขา คงจะตามท่านทันแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเด็กนี่ น่าทึ่งเกินไปแล้วแฮะ ฮะ แต่ว่าเรื่องที่น่าทึ่งนะมันไม่ใช่ของเจ้าหนูนั่นหรอกนะ เยเกอร์ ดูมันจะเป็นเรื่องของเจ้า ที่ยอมจำนนต่อปีศาจในถ้ำนะ ง่ายเกินไปไหม เหมือนว่าเจ้าจะไม่มีลูกเล่นอะไรสู้กับมันเลยนี่ เฮ้ย นี่ท่าน เลิกล้อข้าเล่นได้แล้ว ข้าไม่คุยกับท่านแล้ว ข้าขอตัวกลับก่อนดีกว่า ทั้งสามคนที่กลับมาจากการทำภารกิจระดับสวรรค์ เขาได้แยกตัวออกไปยังที่พักของแต่ละคน ตัดกลับมายังคฤหาสน์ของโจหยวน ครั้งนี้เจ้าดูเหมือนว่า จะเหนื่อยมากเลยสินะ ทันทัน ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวข้านะ จะจัดหาอาหารมาให้เจ้า เต็มโต๊ะเลย นี่ ว่าแต่เจ้านะ โจหยวน เจ้าคงไม่ได้ไปทำเรื่อง ที่ขายหน้ามาใช่ไหม นี่ พี่เหยาเหยา ขายหน้าอะไรกันล่ะ ข้าน่ะ เป็นตัวเอกเลยนะ ในการดำเนินภารกิจนะ ท่านรู้ไหม <laughs> แบบนั้นก็ดีนะสิ ข้าจะได้ไม่เสียหน้า กับหลี่ชิงฉาน แต่นะโจหยวน ข้าน่ะ มีของขวัญอะไรจะให้เจ้าด้วยแหละ เอานี่ รับไป นี่นะคือวัสดุหลักของเฉินลองมู ที่ใช้วาดลวดลายปานพลังมังกรของเจ้า เออ นี่ ว่าแต่ว่านะ พี่เหยาเหยา ภารกิจครั้งนี้ของท่านน่ะ อันตรายมากเลยใช่ไหม ก็นะ โชคดีที่ว่ามีสิบนักบุญศักดิ์สิทธิ์จากหุบเขาวิญญาณและก็วังศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้น แต่ว่าข้าน่ะ ใช้โอกาสระหว่างที่ชูชิงกับเยเกอร์กำลังต่อสู้กับคนจากวังศักดิ์สิทธิ์และก็หุบเขาวิญญาณ ข้าถือโอกาสนั้นเข้าไปหยิบเอาเฉินลองมูออกมา และจากนั้นก็ใช้คนจากวังศักดิ์สิทธิ์และหุบเขาวิญญาณเป็นเหยื่อล่อในการไล่มนต์เพื่อทำให้พวกข้านะถอยออกมาได้อย่างราบรื่น เออ พี่เหยาเหยา ข้านะมีอะไรสงสัยจะถามท่านหน่อย ฉูชิงคนนั้นน่ะ เป็นคนแบบไหนกันแน่ ฉูชิงอย่างนั้นเหรอ เขาน่ะ เป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยแหละ แต่ว่านะ เขาทั้งขี้เกียจ แถมยังชอบเล่นอีก แต่ความแข็งแกร่งของเขาน่ะ เป็นของจริงเลยแหละ เลยทำให้เขาสามารถหนีออกมาได้ แตกต่างจากเจ้านะโจหยวน เจ้าน่ะ ชอบที่จะพัฒนาและฝึกฝนตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แหมไม่ได้เจอกันนาน ชมเก่งขึ้นนะครับเนี่ย เหยาๆของเราเนี่ย มีการชมพระเอกด้วย นี่ พี่เหยาๆ ครั้งหน้านะ ถ้ามีภารกิจอย่างนี้อีก ในอนาคต ให้ข้าไปด้วยเถอะ ข้าเป็นห่วงท่านนะ อีกอย่างข้านะสัญญากับท่านอาจารย์ชางหยวนไว้แล้ว จะไม่ให้ใครมาทำร้ายท่านได้ ถ้าใครหน้าไหน มันกล้าคิดจะทำร้ายท่าน มันต้องข้ามศพข้าไปก่อน ดูเหมือนว่าเยาเยานั้น เธอจะตกใจกับคำพูดของโจหยวน มันทำให้เธอนั้นได้ยิ้มออกมาอย่างเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะตอบกับโจหยวนไปว่า อืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวนนะครับ ฝากขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ผมแบบพากย์แบบไม่สนุกเลยครับ เหมือนมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ ขนาดผมฟังดูยังรู้สึกเบื่อเบื่อมันพากย์อะไรของมันวะเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารีบทำหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ขออภัยด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ